หากคุณเกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์นี่คือวิดีโอที่คุณต้องดูให้จบ เพราะวันนี้นะครับผมจะพาคุณมาเชื่อมพลังจักรวาลในช่วงที่ดาวพระศุกร์โคจรร่วมกับดาวมฤตยูในกลุ่มดาวราศีพฤษภ นะฮะ ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะจักรวาลกำลังบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนอาชีพ ชื่อเสียงและภารกิจชีวิตของชาวราศีสิงห์ สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่2กรกฎาคมปี 2568 ดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักความงามพลังดึงดูดและความมั่งคั่งจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเป็นเรือนที่10หรือเรือนแห่งอาชีพความสำเร็จสถานะของคุณในสายตาโลก และครั้งนี้นะครับดาวศุกร์ไม่ได้มาเดี่ยวๆนะครับมาพร้อมกับดาวมฤตยูพลังที่เปลี่ยนอนาคตพลิกกรอบและรื้อระบบเก่าแบบไม่แจ้งเตือนและนั่นหมายความว่านะครับจักรวาลกำลังปลุกคุณชาวราศีสิงห์ให้ลุกขึ้นเปลี่ยนเกมชีวิตบนเวทีอาชีพเพราะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับก่อนฟังคำทำนายแบบเจาะลึก พิมพ์คำมงคลบวกๆพร้อมรับพลังพระศุกร์ แล้วขอให้ท่านมั่งคั่ง ในช่วงเวลานี้ดาวศุกร์เนี่ยควงคู่กับดาวมฤตยูบางคนเปลี่ยนหน้าที่การงานกระทันหันตกจากตำแหน่งหน้าที่การงานกระทันหันเปลี่ยนอาชีพกระทันหันเปลี่ยนหน้างานกระทันหันหรือเกิดความเขาเรียกว่า ข้อจำกัดทางการงานเกิดขึ้นนะบางคนเนี่ยนะครับอาจจะได้ย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนตำแหน่งหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มาพัฒนางานคุณได้ เพราะเรือนนี้คือเวทีของชีวิตด้วยเรือนที่10เนี่ยคือพื้นที่ที่ชาวราศีสิงห์จะสร้างอาณาจักรของตัวเอง เป็นเรือนของอาชีพชื่อเสียงเป้าหมายและความรับผิดชอบที่สังคมรับรู้เป็นภาพลักษณ์ที่คนเห็นภายนอกแต่ก่อร่างมาจากภายในของคุณเมื่อดาวศุกร์เข้าจุดนี้นะครับคุณจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยจากเจ้านายหรือคนมีอิทธิพลคุณจะได้รับแรงหนุนจากงานศิลปะความงามหรือทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ หรืออาจจะต้องเริ่มเปล่งแสงในโลกออนไลน์โซเชียลหรือวงการที่ต้องการเสน่ห์เฉพาะตัวบางคนทำออนไลน์จะปังจะพุ่งจะดีมากในช่วงนี้เหมาะปฏิวัติระบบงานเหมาะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในการทำงานนะฮะเหมาะรื้อระบบใหม่นะฮะบางคนได้รื้อเปลี่ยนปรับปรุงวิธีการทำงานเป็นช่วงที่เหมาะเอาเทคโนโลยีมาเกี่ยวกับงานนะฮะเป็นช่วงที่ศุกร์ร่วมกับมฤตยูมันบอกว่าพลิกแนวอาชีพ นะฮะจะบอกว่าดาวมฤตยูจะเข้ามาเปลี่ยนมุมมองเรื่องงานและสถานะชีวิตแบบไม่คาดคิดคุณอาจจะเปลี่ยนสายอาชีพไปสู่สิ่งที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีหรือแนวทางที่คนอื่นมองว่ายากแต่คุณกลับส่องแสงได้ดีคุณอาจได้รับข้อเสนอจากโปรเจกต์ที่ดูแปลกใหม่แต่ตรงกับตัวตนลึกๆของคุณมากเป็นช่วงที่คุณอาจค้นพบเส้นทางความสำเร็จเดิมไม่ใช่คำตอบของตัวตนในวันนี้อีกต่อไปก็ได้นี่คือช่วงเวลาที่คุณไม่ใช่แค่คนเก่งแต่จะเป็นผู้นำเกมใหม่ จะต้องบอกว่าบางคนได้เครือข่ายใหม่ได้ connection ใหม่ มีเครือข่ายเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงาน มันแปลว่ายังมีมิตรสหายเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงาน หรือยังมีคนที่ไว้ใจได้เข้ามาช่วยเหลือเรื่องงาน มันแปลว่าใครที่เป็นตัวกลางตัวแทนนักขายมีมุมดีๆ ใครที่เป็นขายของขายครีมขาย เสื้อผ้าขายของสวยงามขายขนม ขายอาหาร ช่วงนี้มีมุมดีๆ จากยอดขายไม่ดีเป็นดีจากดีอาจจะวูบก็ได้นะแต่ว่าเป็นช่วงที่จะมีบททดสอบเครือข่าย connection ดีๆนะจะเข้ามาแบบแปลกๆนะฮะ เป็นช่วงที่ดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงเสน่ห์ความรักและแรงดึงดูด คุณอาจจะตกหลุมรักใครบางคนที่ผ่านงาน ผ่านโปรเจกต์หรือในที่สาธารณะ หรือความรักของคุณจะกลายเป็นพลังสนับสนุนเป้าหมายชีวิตอย่างแท้จริง หรือคุณจะเอาใจไปผูกพันไปรักงานไปตั้งหน้าตั้งตาโฟกัสงานมากขึ้น หรือแม้แต่คุณจะกลายเป็นคนที่รักของคนทั้งวงการ เพราะคุณเป็นตัวเองแบบมีพลัง ในขณะเดียวกันคุณต้องเลือกระหว่างความมั่งคั่ง ความมั่นคงในอาชีพเดิม กับเส้นทางใหม่ที่สั่นสะเทือนแต่ส่องแสงมากกว่า เป็นช่วงที่ไม่ควรอยู่แบบเดิม ควรทำอะไรใหม่ๆ หาอะไรใหม่ๆทำเรียนรู้งานใหม่หรือปรับปรุงงานต่อยอดงานนะครับ ไม่อยู่แบบเดิมนะดาวมฤตยูควงคู่ในเรือนการงานกับพระศุกร์ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้เงินแปลกๆ ได้เงินลับๆ ได้เงินแบบคาดไม่ถึงนะฮะแต่เงินเงินทองทองคุณเป็นไปในทางที่ดีแต่รายจ่ายกระทันหันอาจจะเข้ามา หรือมันต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายแปลกๆ หรือบางคนหมุนเงินแปลกๆนะฮะเกิดขึ้นด้วย เป็นช่วงที่บางคนจะได้ทองคำได้ผ้าแพรได้เครื่องประดับได้ของหรูหราได้โซฟาได้เฟอร์นิเจอร์ได้ตู้เสื้อผ้าได้ของหรูหราของใหม่เข้าบ้าน เป็นช่วงได้ของตกแต่งได้ดอกไม้ได้ต้นไม้ได้ของที่เป็นธรรมชาติก็ได้ฉะนั้นคุณคือราศีของแสงสว่างความมั่นใจและการเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลก การที่ศุกร์กับมฤตยูรวมพลังในเรือนอาชีพไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือเสียงจากจักรวาลที่กระซิบบอกคุณว่าได้เวลาอัปเกรดบัลลังก์ชีวิตคุณให้สอดคล้องกับพลังของคุณฉะนั้นนะครับ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะมันไม่ได้ลดค่าคุณ มันแค่พาคุณไปจุดที่คุณควรยืนให้โลกได้เห็น ถ้าคลิปนี้ปลุกความกล้าในคุณฝากแชร์ให้พี่น้องราศีสิงห์หากคุณเกิดราศีสิงห์เนี่ยนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะคือเป็นจังหวะที่พระศุกร์ย้ายคราวนี้เนี่ยมันไม่ได้บอกให้คุณหาเงินมากขึ้น แต่มาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะเปล่งประกายและให้โลกตอบแทนคุณอย่างที่คุณคู่ควรจริงๆ ถ้าใครจูนพลังเป็นนะฮะตัวเนี้ยมันจะดีมาก ในช่วงที่ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีดังบทกลอนโหราศาสตร์ขีดเขียนไว้ชัดเจนว่าเกษตรสุขพฤษภสมทบตุลจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณ มีถิ่นฐานบ้านนาและลาโพฉะนั้นดาวศุกร์แข็งแกร่งนะฮะบางคนมีเรื่องพึงพอใจนะ พลังของราศีสิงห์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ขยัน แต่มันคือพลังแห่งอัตตาตัวตน ที่เปล่งออกไปเมื่อคุณมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง และเมื่อคุณยืนในจุดที่ใช่เงินความรักโอกาสและเกียรติยศจะวิ่งเข้ามาเอง และนั่นคือเหตุผลนะฮะที่ผมสร้างคอร์สนี้ขึ้นมา นี่คือนะฮะ100 กฎแห่งความมั่งคั่งนะฮะของชาวราศีสิงห์100 กฎแห่งความมั่งคั่งเฉพาะราศีของคุณโดยแท้เลย นี่คือเป็น workbook ไม่ใช่หนังสือแต่เป็น workbook ที่ใช้ควบคู่ไปกับคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า 100 กฎแห่งความมั่งคั่งของชาวราศีสิงห์ นั้นเป็น 100 กฎนะที่ออกแบบนะมาเพื่อชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะคุณเลยคนเดียวนะครับ คอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่กลั่นจากประสบการณ์ที่ผมดูดวงมากว่า 20 กว่าปีนะตั้งแต่อายุ 12 ผ่านทั้งดวงของคนที่โดดเด่นที่สุดผ่านของคนที่ร่ำรวยที่สุดที่เกิดราศีสิงห์ที่มีเป็นหมื่นล้านนะฮะผมกลั่นกรองเอาไว้ในคอร์สนี้นะฮะเป็นวิธีปฏิบัติเลยนะไม่ใช่คอร์สแรงบันดาลใจทั่วไป เพราะนั้นนะฮะคนที่เคยดับไฟในตัวเองเพียงเพราะกลัวว่าถูกมองว่าเยอะเกินไปต้องบอกว่าเหมาะมากราศีสิงห์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองแค่ต้องกล้าใช้พลังในแบบที่ เป็นตัวเองจริงๆคอร์สนี้ไม่ใช่คอร์สธรรมดาแต่มันคือกระจกที่สะท้อนตัวคุณในเวอร์ชั่นที่โลกต้องจดจำนะบทที่1พร้อมเรียนแล้วนะฮะ10กฎแรกนะฮะทำเสร็จเรียบร้อยคอร์สอยู่ระหว่างทำตอนนี้มีทั้งหมด10บทบทละ10กฎซึ่งแต่ละบทนั้นเนื้อหาแตกต่างกันไปแต่ละราศีเนื้อหาไม่เหมือนกันเพราะนั้นวันนี้ออกแบบมาเฉพาะราศีสิงห์นะครับเพราะนั้น workbook เล่มนี้นะครับจะมีวิธีการใช้ด้วยเนี่ยคำอธิบายการใช้งานเนี่ยสมุดภารกิจ100วัน100กฎแห่งความมั่งคั่งถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันให้คุณสามารถลงมือเปลี่ยนแปลงนะฮะการเงินความคิดและคลื่นพลังนะฮะเฉพาะราศีของคุณโดยเฉพาะโดยใช้หลักโหราศาสตร์นะฮะพลังงานจิตวิทยาความมั่งคั่งปรัชญาโหราศาสตร์โบราณปรัชญาความมั่งคั่งระดับโลกมาผสมผสานเข้าด้วยกันเนี่ยมีวิธีใช้หนังสือ1 2 3 4 5นะฮะเพราะนั้นหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ใช้เสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วทิ้งมันไม่ใช่สมุดมันเป็นสมุดนะภารกิจเนี่ยผมจะมีภารกิจบอกว่ากฎข้อที่1ทำอะไรบ้างได้ลงมือทำจริงๆจังๆมีตัวอย่างให้เห็น แบบง่ายๆนะครับตัวอย่างให้ดูเพราะนั้นนะครับ ชาวราศีสิงห์สมุดนี้นะฮะท่านที่สมัครก็จะได้ส่งตรงถึงบ้าน นะฮะแล้วจะได้ลิงก์เรียนจาก YouTube เป็นลิงก์ส่วนตัว ไม่มีใครรู้คุณเรียนว่าคุณเรียนนะคุณเรียนคนเดียวเป็นลิงก์เฉพาะคุณส่งเข้าไปให้คุณที่อีเมลเพราะนั้นสมุดภารกิจ100วันสำหรับราศีสิงห์เนี่ยเน้น จูนพลังงานของคุณ ให้เข้ากับธรรมชาติที่จักรวาลมอบมาให้คุณนั่นคือราศีสิงห์ นะฮะเพื่อให้คุณมีความมั่งคั่งนะฮะ สไตล์ราศีสิงห์คุณจะได้อะไรนะฮะก็คือ ได้ความมั่งคั่งที่มากขึ้น เมื่อคุณใช้กฎ100กฎนี้ในการดำเนินชีวิตฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าคุณมีไฟในตัว แต่เหมือนไม่เคย ใช้เต็ม แต่ถ้าคุณเคยลดแสงตัวเองเพื่อไม่ให้แสบตาอย่างเงี้ย ถึงเวลาคืนบัลลังก์ของคุณแล้วนะฮะเพราะจักรวาลเนี่ยไม่ต้องการให้คุณถ่อมตัว มันต้องการให้คุณเปล่งประกายจนคนทั้งโลกหยุดมองไม่ได้ฉะนั้นคลิกลิงก์ใต้ช่อง YouTube หรือหน้ารูปโปรไฟล์หน้าช่อง TikTok หรือทักข้อความมานะฮะแล้วมาเริ่มภารกิจ 100 วันเปลี่ยนคุณสู่ความมั่งคั่ง เลยวันนี้ นะราศีสิงห์ไม่ได้เกิดมาเพื่อซ่อนพลัง แต่เกิดมาเพื่อใช้พลังนั้นสร้างอาณาจักรแห่งความมั่งคั่งที่โลกจดจำได้ฉะนั้นนะครับคอร์สนี้ห้ามพลาดคอร์สนี้กลั่นจากปรัชญาโหราศาสตร์โบราณขั้นสูง ปรัชญาแห่งความมั่งคั่ง ปรัชญาแห่งพลังงาน ยาที่มั่งคั่งนะฮะระดับโลกหลากหลายทั้งจีนยิวอินเดีย ประสานอยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียวนะฮะหลากหลายปรัชญาและคุณจะได้ลงมือทำนะฮะนะก็ห้ามพลาดนะชาวราศีสิงห์ผมเห็นดวงคนรวยราศีสิงห์มาจำนวนมากนะฮะดูดวงมาตั้งแต่อายุ 12 เนี่ยนะฮะผมเห็นราศีสิงห์ที่ไม่สำเร็จกับสำเร็จนะมันมีการแตกต่างกันหน่อยเดียวคนที่ร่ำรวยมหาศาลเขาใช้พลังของเขาที่เป็นราศีสิงห์แท้โดยไม่รู้ตัวฉะนั้นชาวราศีสิงห์ห้ามพลาดอย่าปล่อยชีวิตอยู่แบบเดิมหน้าที่ของคุณเกิดมามั่งคั่งแล้วตอบแทนโลกนี้นะฮะ ทักไปได้เลย